คืออะไร
พ่อไอ้เหี้ย
เฮ้ย อุ๊ย
อะไรอ่ะไอ้คนไทยกูบอกแล้วกำพืชจริงมันโผล่มาแล้วไอ้สัตว์สันดานมันอ่ะโอ้โหดูมัน วิควย
หลอนเหี้ย
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูเป็นห่วงมันกูเป็นห่วงมันจริงๆกูโทรหาครูเมธิการได้ไหมอ่ะมันอาจจะมีประวัติเรื่องสารเสพติดตอนมสี่มห้าหรือเปล่าแล้วตอนนี้อาการมันหนักเพราะว่าครูไม่ได้คุมอ่ะ กูพูดจริงนะเลย
ไม่ได้คุยเลยเหี้ย
แน่ใจ
เล่น Free Fire เลยสัตว์
ไม่ใช่แบบมานั่งบิ้วมันอยู่ในแชทส่วนตัวนะ
เอ้าเป็นงั้นได้ไงวะไอ้เหี้ย
ทรงทรงมันเหมือนเบ็ดเหมือนจะบิ้วไอ้โหลมันทรงไม่มาบ้าขนาดนี้อยู่ดีๆแม่งก็บ้าเฉยเลยมันต้องมีตัวแกนนำอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูเป็นงี้ได้ไงวะกูกลายเป็นแกนนำไปเลยสัส มึงดูการ์ตูนเยอะเหรอ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่มันเป็นเพราะ
ไอ้เหี้ยโคตรมึงเบียวกว่าสวง
นี่
ไอ้ฟ้าก็เหี้ยเลยฟ้าแม่งแม่งจะส่งแชทให้กูเนี่ย
อีกไอ้สัตว์
ไหนตรงไหน
สวง สวงให้กูโทรหาจิ๋มไหมกูไม่ไหวแล้วลูกมึงไม่ไหวจริงๆ
ทำเลยนะ
โอ้ย
ไอ้กูทำไอ้กูโทรหาสมไหม
โดนสวนโดนสวน
<laughs> กูขอเบอร์พ่อแม่มึงดิกูขอ
ได้ดีได้ดีจะแพ้เร็ว
กูขอเบอร์พ่อแม่มึงดิไอ้ยี่กูขอคุยด่วนดิลูกมันเป็นอะไรอ่ะกูขอคุยจริงๆขอกูขอเบอร์กูขอเบอร์แม่มึงไม่จีบหรอกไอ้เหี้ยรุ่นนี้กูไม่ได้
ได้ดีจะแพ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุย เฮ้ยจะคุยจะเล่นมาเฮ้ย
เฮ้ยกูขอเบอร์ไอ้สัตว์มึงก็ส่งดิ